เขามีเสน่ห์เยอะขึ้น ตั้งแต่ผอมลงเขามีเสน่ห์เยอะขึ้นค่ะ ตั้งแต่เขาผอมลงเขามีเสน่ห์เยอะขึ้น
ตั้งแต่เขาผอมลงเขามีเสน่ห์เยอะขึ้น
ปากครับก็เขาเป็นคนปากสวยปากสวยเป็นคนปากสวย ปากอิ่มๆอะไรอย่างเงี้ยเห็นแล้วพอดูใกล้ๆแล้วมันก็จะ เกร็งๆหน่อย
ก็จริงๆคือเข้มอะมี
คือแต่ก่อนมีน้ำหนักไงมันจะมองหาเสน่ห์ไม่เจอ แต่ก่อนมีน้ำหนักไงมันจะมองหาเสน่ห์ไม่เจอคือมองไปก็โอ้โหมันเริ่มมาเทิ่มเลย ใช่ป่ะ บูลลี่เนี่ย
บูลลี่เนี่ย
ไม่
แฟนคลับครับ
ไม่
แฟนคลับครับ
กดติดตามช่องเจ้าแม่ละครทาง YouTube และ Facebook กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือน